สวัสดีค่ะ คลิปนี้มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาตามหายิมโนคริสนะคะ ยิมโนคริสเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะยิมโนพิการนะคะที่เขามีขนาดพูเขามีจำนวนพูที่เยอะกว่ายิมโนปกติทั่วๆไปนะคะ ชุดนี้ก็จะเป็นยิมโนที่มุมเกษตรเพาะรวมๆนะคะ แล้วก็เราก็จะมาหายิมโนคริสนะคะว่าเขาอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะ ลักษณะที่เราจะสามารถสังเกตเห็นนะคะว่าเขาเป็นยิมโนคริสเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ง่ายๆนะคะ อย่าง pot นี้นะคะสองต้นนี้เห็นชัดเจนนะคะ ว่าเขาไม่เหมือนเพื่อนเนาะเขาจะมีจำนวนพูที่เยอะกว่านะคะ ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของยิมโนคริสแบบคริสเป็นวงรีนะคะ แล้วก็จะมีอีกชนิดหนึ่งที่เขาคริสเป็นหนอนนะคะ วันหลังมุมเกษตรจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ บางต้นอย่างต้นนี้พวกนี้เขาใหญ่แล้วสามารถสังเกตเห็นได้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู pot อื่นๆนะคะ ต้นนี้นะคะต้นนี้ก็เป็นคริสนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังเล็กอยู่ก็บางทีอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ต้นนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะ ต้นนี้ถ้าคนที่ดูเป็นก็รู้ว่าเป็นคริสนะคะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าเขาเป็นคริสนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นเชื้อด่าง มีเชื้อด่างปนมาด้วยนะคะ บางต้นก็จะออกด่างนะคะ พวกนี้ก็คือเชื้อด่างนะคะ pot นี้นะคะยิมโนคริสนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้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 นะคะเขาเป็นคริสนะคะ ต้นนี้เนาะต้นนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะคะ แต่เขาก็คริสเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูตอนเขาโตนะคะ ว่าเขาจะคริสลักษณะไหนนะคะ พวกนี้นะคะเป็นยิมคริสนะคะ ก็ง่ายๆแค่นี้นะคะ พาเพื่อนๆมาสังเกตยิมโนคริสนะคะ ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่มุมเกษตรเพาะเอาไว้แล้วก็แยก pot ออกมาแบบ รวมๆนะคะ ต้นนี้เป็น 2178 นะคะ ที่ตอนที่มุมเกษตรแยก pot ก็คือมันจะมีบางต้นที่เขาเล็กๆนะคะ หรือว่าเป็นเศษๆจากตอนที่มุมเกษตรแยก pot เนี่ยมุมเกษตรก็จะเอามาเขาเรียกว่าเอามารวม pot นะคะเขาก็จะอยู่ในนี้เนาะอย่างบางทีเราแยก pot ก็จะเหลือพวกเศษๆเล็กๆนะคะ ที่เราอยากจะเลี้ยงแยกหรือว่าเลี้ยงต่อในระบบปิดอะไรเงี้ยเราก็จะเอาเขามารวมๆกันนะคะเขาก็จะอยู่รวมๆกันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นยิมโนเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ด่างที่ยอดอะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขาก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่ะจำชื่อไม่ได้แล้วเขาเรียกว่าด่าง อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะกลับไปเป็นเขียวนะคะพวกนี้เป็น 2178 นะคะสองต้นนี้พวกนี้จะเป็น LB Hybrid นะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นไฮบริดนะคะ โดนเพลี้ยหอยนะคะ เดี๋ยวมุมเกษตรขอถอนออกก่อนนะคะ เพลี้ยหอยเล่นงานอยู่ต้นเดียวเลยนะคะ พ่นยายังไงก็ไม่หาย เดี๋ยวต้องเอาไปขัดนะคะ ถ้าไม่ขัดก็ทิ้งไปเลยนะคะ พวกนี้นะ พวกนี้คริสนะคะ ถ้าพวกคริสเนี่ยตอนที่เขาต้นเล็กๆเห็นไหม เขาจะมีจำนวนพูที่เยอะกว่าเพื่อนนะคะ พวกนี้เนาะ เวลาที่เขาโตมาเขาก็จะเป็นคริสนะคะเนาะ พวกนี้ก็จะเป็น LB Hybrid นะคะ พวกนี้เนาะ LBHB นะคะ หรือว่า LB Hybrid มุมเกษตรเนี่ยมีปัญหาในเรื่องการออกเสียงตัว H นะคะ ออกเสียงไม่ถนัดเลยนะคะ แต่ว่า เพจของตัวเองก็ ตั้งเป็น Happy Home Cactus นะคะ ก็มี H ตั้ง2ตัวนะคะ ก็พยายามออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ นี่นะคะ พวกนี้นะคะ ต้นเล็กๆนี้ก็เป็นคริสนะคะ เห็นไหม ถ้าเราสังเกตพวกคริสเนี่ยก็คือตอนที่เขาต้นเล็กๆ เขาก็จะมีพูเยอะๆแบบนี้ ต้นนี้เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นนะคะ ว่าเขาจะเป็นหนอนไหม เพราะว่ากลาง เขาเรียกว่าตรงกลางของเขาเนี่ยเริ่มที่จะแผ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นดูว่าเขาเป็นหนอนไหม บางต้นเนี่ยตอนเล็กๆเขาอาจจะเป็นคริสวงรีนะคะ แต่พอโตขึ้นเขาก็จะกลายเป็นหนอนได้เช่นกันนะคะเนาะ ต้นนี้เห็นไหม ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เขาเป็นคริสแน่นอนนะคะ เพราะว่าจำนวนพูเขาเยอะมากๆนะคะ เขาเล็กนิดเดียวแต่ว่าพูเขาเยอะมาก ต้นนี้เป็นคริสแน่นอนนะคะสำหรับต้นนี้เนาะ ต้นที่ไม่คริสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นพูเล็กๆแบบนี้เห็นไหม ส่วนต้นนี้เนี่ยจำนวนพูเยอะมากนะคะ มาลุ้นคริสนะคะ อาจจะได้คริสนะคะ มุมเกษตรฟันธงว่าเขาเป็นคริสแน่นอนนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็เป็นคริสนะ ต้นนี้ก็ลุ้นนะคะ เป็นคริสนะคะ เท่าที่มุมเกษตรดูนะคะ ต้นนี้เป็นไฮบริดเนาะ แต่พูถี่มากนะคะ เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูนะคะ มีฮามาโตะปนมาต้นหนึ่งนะคะ ก็พามาส่องเห็นไหม มีด่าง ปนมาด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นด่างเป็นอะไรปนมานะคะ มีต้นเล็กๆนะคะ ที่เขาแอบอยู่ บางทีก็จะมีเป็นเมล็ดที่เขาเรียกว่ายังไม่งอกนะคะ แล้วเวลาที่เราเอาเขามาชำนะคะ ก็จะมีเราเอาเขามาปลูกก็จะมีเป็นต้นเล็กๆนะคะ ที่เขาติดมาด้วยนะคะ พอเขาติดมา คือมีเป็นเมล็ดนะคะ เขาติดมาแล้วเวลาที่ผ่านไปเนี่ยเขาก็จะ งอกออกมาเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะคะตัวนี้ต้นนี้คริสนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูคริสนะคะ พวกนี้ก็เป็น LB นะคะ LB Hybrid ต้นนี้สวยมากนะคะ ลุ้นดูตอนโตนะคะ เหมือนเขาจะด่าง ไม่รู้ว่าใช่ด่างหรือเปล่านะคะ พวกนี้ก็จะมีเป็นด่างปนๆแล้วนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นด่างปนๆนะคะ จะเป็น กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มไม้เศษๆนะคะ จากการแยกพอร์ตนะคะ แล้วก็เขาเหลือเศษต้นเล็กๆนะคะ มุมเกษตรก็เลยเอามารวมๆ ก็จะมีเป็น ไม้หลายตัวอยู่ในพอร์ตเดียวกันนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นไฮบริดเหมือนจะไม่มีคริสนะคะ มีคริสอยู่ต้นหนึ่งเห็นไหม ต้นนี้นะคะ พวกคริสนะคะ ราคาก็จะแพงนะคะ เพราะว่าหาค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็จะมีเป็น หนอน เดี๋ยวมุมเกษตรพาไปดูถาดที่มุมเกษตรได้แยกเอาไว้นะคะ ต้นนี้เดี๋ยวถ้าไม่รักษาก็อาจจะทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจไปขัดเขานะคะ พ่นยาหลายรอบนะ แต่ว่าไม่ได้มาขัดเขาไม่รู้ว่าเขา เนี่ยโต๊ะยังว่างอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดู ถาดคริสนะคะ นี่นะคะ เมื่อเขาโตขึ้นในมุมเกษตรก็จะแยกเขาออกมานะคะ แยกเขาออกมา อยู่ต่างหากนะคะ ต้นนี้ไม่คริสนะ เดี๋ยวต้นนี้จะแยกไปที่อื่นแล้วเดี๋ยวจะเอาต้นคริสมาแทรกนะคะ ตัวนี้เป็นอะไรไม่รู้นะคะ มุมเกษตรก็ไม่รู้จักนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม้พิการนะคะ พิการแบบแปลกประหลาดมากนะคะ ใครที่รู้จักไม้พิการลักษณะนี้นะคะ คอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรด้วยนะคะ เป็นครั้งแรกที่มุมเกษตรเจอไม้ลักษณะนี้นะคะ พิการแบบ ประหลาดมากนะคะ <laughs> มุมเกษตรก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะคะ ปีนี้เพาะเมล็ดคริสที่เป็นด่างนะคะ ปีหน้าเรามาลุ้นกันนะคะ ส่วนปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่คริสทั้งหมดของมุมเกษตร ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกนะคะ ทั้งหมดที่มีเนี่ยจะเป็นคริสเขียวนะคะ ถาดนี้จะเป็นด่างเนาะ ด่างก็จะมีด่างนิดเดียว ด่างเยอะด่างน้อย มุมเกษตรก็จะเอามารวมๆตรงนี้นะคะ สองต้นนี้ก็เป็นคริสที่มีขนาดใหญ่หน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวเอามาลุ้นกันนะคะ ว่าเขาโตมาจะสวยแค่ไหนเนาะ พวกนั้นก็จะเป็น LB 2178 ยังไม่มีเวลามาแยกเขาเลยนะคะ มอสขึ้นเยอะเลยนะคะ สวยดีนะคะ มีด่างด้วย2ต้นนะคะ มี 13 ภู 14 ภูนะคะ อยู่ 2-3 ต้นนะคะเนาะ พาเพื่อนๆมาดูยิมโนคริสแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ใครที่รู้จักว่ารู้นะคะ ว่าต้นนี้เป็นพิการลักษณะไหนนะคะ ก็คอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรด้วยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเมล็ดจากสายพันธุ์อื่นหล่นลงมา หรือว่าหล่น หลงมาอยู่ในพอร์ต หรือว่าเป็นยิมโนนะคะ ที่เขาคริส ที่เขาพิการแปลกๆนะคะ ยังไงเดี๋ยวเรามาลุ้นดูตอนโตนะคะ ว่าเขาจะเป็นลักษณะไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ